ใช่
จอบสองเนี่ยเราจะแยกยังไง มีหลักๆก่อนเอาในสายของเราที่แยกกันเป็นมาตรฐานก่อน
พูดถึงจอบนะครับเอาเป็นเนื้อทองเหลืองแล้วกันนะพี่
ทองเหลืองก่อน
ผมจะแยกให้ฟังเขาจะมีตัวโค้ด5โค้ด
ทีละองค์เลย พิมพ์เดียวกันหมดเลยโค้ดที่นิยมสุดแล้วกันคือโค้ดอะไรหางกระรอก
ถ้าพูดตามหลักเลยนะโค้ดที่เป็นที่รู้จักผมใช้คำว่าเป็นที่รู้จักแล้วกันนะพี่เป็นโค้ดหางกระรอกครับ ใช่เป็นที่รู้จักกันเยอะใช่
โค้ดหางกระรอกแพงสุดไหมหรือไม่ใช่
ก็ถ้าอยู่ในพระฟอร์มเดียวกันเอาแบบว่าสวยตีคู่กันเลยนะถ้าเป็นกระรอกมันก็อาจจะแพงกว่านิดนึง
สวยเท่ากัน มีภาษีนิดนึงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าพระสวยแชมป์เนี่ยโค้ดเป็นองค์ประกอบนิดเดียวแต่ถ้าสภาพทั่วไปสภาพกลางๆทั่วไปโดยรวมทั่วไป
อ่ะ ใช่
โค้ดอาจจะมีผลแต่ถ้าแชมป์กับแชมป์เรียงกันเนี่ยโค้ดเนี่ยแทบจะไม่มีผลเลยนะ
ใช่ ใช่ครับถูกต้องถูกต้องพี่ถูกต้องเลย
ถูกต้องไหมพี่เข้าใจถูกไหม เอาสวยก่อนเป็นหลัก
ใช่ครับ
หลวงพ่อไปเนี่ยเท่ากับว่าจอบสอง มีเนื้อทองคำ
ทองคำ
เงิน
เงินนวะ
นวะทองเหลืองทองแดงห้าเนื้อ
ทองเหลืองทองแดง ครับผม
เนื้อนาคมีไหม
เนื้อนาคไม่มีครับแล้วก็จะมีเนื้อหนึ่งที่เป็นเนื้อพิเศษคือเนื้อสตังค์เนื้อนาคไม่มีครับ
ไม่มีหรือเราไม่เคยเห็น เนื้อนาคไม่มีแน่นอนชัดเจน
แน่นอนครับ
เป็นเนื้อสตังค์ที่พิเศษออกมาก็คือห้าเนื้อหลักยอดนิยมแต่เนื้อหายากคือเนื้อสตังค์
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
เนื้อทองคำเนี่ยอย่างที่ขึ้นรูปแบบนี้แหละถ้าสภาพแบบอย่างนี้เลยเราซื้อเท่าไหร่
ผมซื้อครับผมซื้อล้านหนึ่ง
โอ้โห
ผมซื้อมาล้านหนึ่งแล้วครับ
ถ้ามีอีกอะรับเช่าไหม
ถ้ามีอีกรับเช่าครับ
โอ้ยนี่สายตรงเห็นไหมของจริงนะครับเอาว่าใครมีแชมป์อย่างในรูปนี้มาขึ้นเงินสดที่อ้วนสีสุขได้เลย1
ใช่
ล้าน
ถ้าแชมป์กว่านี้สวยกว่านี้ก็พร้อมที่จะให้มากกว่านี้ใช่
มากกว่านี้นี่เป็นไงเล่าสุดยอดอย่างนี้ของจริง
ครับ
แล้วรองลงมาคือเนื้อเงิน
รองลงมาที่ขายไป
ทองคำ
แพงกว่าเนื้อเงินก็คือว่าเนื้อนวะตอกหน้าครับ
ฮะ
เขาจะมีเนื้อนวะด้วยนวะก็คือว่าเขาจะมีหล่อเหวี่ยงหล่อเหวี่ยงเนี่ยคืออาจารย์ผูกวัดเราสร้างมาถวายในจำนวน100องค์
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีหล่อที่วัด92องค์เขาจะตอกไว้ด้านหน้า
อืม
เขาจะเรียกกันว่านวะตอกหน้าครับ
ถ้านวะตอกหน้าก็คือมีน้อยกว่าเงิน
ใช่ครับ
อ๋อนวะตอกหน้านี่เท่าไหร่
นวะตอกหน้าเนี่ยผมขายไปล่าสุดก็300,000บวกลบนะครับ
รับซื้อเท่าไหร่ เนี่ยอย่างในรูปเนี่ย
250,000 250,000บวกเป็นต้นไปเลยครับ
รับสตาร์ทที่250,000แล้วกัน
พระเปล่าครับเปล่าใช่ครับ
พระเปล่าโอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ยนวะแพงกว่า
แพงกว่าครับตอกหน้า
นวะตอกหน้าคือตอกโค้ดด้านหน้า
ถ้าสวยอย่างในรูปใช่ครับ
ถ้าสวยอย่างในรูปแล้วถัดมา
ถัดมาคือเนื้อเงินครับเนื้อเงินก็
สร้างกี่องค์
เนื้อเงินนี่
มี
ตัวเลขน่าจะ550องค์ครับโดยประมาณ
โดยประมาณ550องค์
ครับ
แสดงว่ามีเยอะกว่านวะเมื่อกี้นี้เพราะนวะเมื่อกี้นี้มีน้อยกว่า99องค์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเนื้อเงินสวยๆอย่างนี้เนี่ยเอาอย่างนี้
เนื้อเงินเหรอถ้าสวยๆอย่างล่าสุดเนี่ยครับเปลี่ยนมือกัน250,000บวกลบเช่นเดียวกันครับ
แล้วเราซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเอาซื้อ
ผมซื้อ 200,000บวกเลยเนื้อเงินสตาร์ท
สตาร์ทที่ 200,000 สวยมากก็200,000มากสวยน้อยก็ 200,000หน่อย
ใช่ครับ ต้องครับ ใช่ครับ
โอเคแต่สตาร์ทที่200,000แน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถัดมานวะ
ถัดมาจะเป็นนวะเหวี่ยงนะครับแสนบวกลบ
นวะเวียงรอเวียงแสนบวกลบสวยๆเอาว่าถ้าสวยอย่างในรูป100,000เราซื้อไหม
แสนใช่ครับ ซื้อครับแสน
นี่สายตรงต้องซื้อ
ซื้อแน่นอนครับ
แล้วนวะสร้างกี่องค์
นวะเหวี่ยงเนี่ยสร้าง100องค์ครับเป็นอาจารย์ผูกวัดเราสร้างมาถวายเป็นการหล่อเหวี่ยง
อ๋อ
มีจุดดูอย่างชัดเจนด้วย
ครับ
ครับ
แล้วตอกหน้านี่คือ
ตอกหน้าคือหล่อที่วัดคนละอันใช่ครับแต่ก็
คนละอัน หล่อที่วัด ตอกหลังคืออาจารย์ปู่วัดเรา
ใช่ครับ
สร้างมาถวาย
ครับ แต่ให้นิยามเป็นเนื้อนวะเหมือนกันใช่ครับ
เนื้อนวะเหมือนกันแต่ถ้าตอกหน้าคุณดูนะถ้าโค้ดของคุณมีตอกหน้าแพงเลยนะ
ใช่ครับ
ตอกหน้าแพงเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วถัดลงมา
ตอกหน้าคือตอกระหว่างแขนตรงนี้พี่
ด้านหน้าไงก็คือดอกด้านไม่ได้ตอกหน้าองค์พระนะ
ใช่ด้านหน้าเดี๋ยวผม ไม่ใช่ครับตอกระหว่าง
คือตอกด้านหน้าโค้ดจะอยู่ด้านหน้านะครับแล้วถัดมาก็คือ
ใช่ครับถูกต้องครับ ถัดมาจะคือเนื้อทองแดงครับ
เนื้อทองเหลืองอ๋อทองแดงก่อน
ใช่ครับ820องค์
820องค์ชัดเจนข้อมูลบันทึกชัดเจน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
820องค์นี่สวยๆองค์เท่าไหร่
สวยๆอ่ะผมว่ากันที่150,000เลยครับ
สตาร์ทเลยถ้ามีอย่างในรูปสวยๆอย่างในรูปนี้เลย
150,000 บวกลบใช่ครับ ใช่ครับ
150,000รับซื้อแน่นอน
แน่นอนครับ
แน่นอนสตาร์ทให้เลยนี่ของจริง
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นทองเหลืองแล้วถ้าสวยแชมป์แล้วเป็นโค้ดกระลอก ราคายังไง
คือตอนนี้พี่เนื้อทองเหลืองเนี่ยเป็นเนื้อเดียวนะฮะที่มีการผันตัวเลขผันแปรเยอะมากผมจะพูดอย่างนี้แล้วกันนะพี่ไม่สวยไม่สวยเนี่ย หมื่นเป็นต้นไปเลยหมื่นนี่คือ10,000เป็นต้นไปพระไม่มีห่วงหน้าหลังศึกอะไรประมาณนี้หมื่นเป็นต้นไปมีคนเช่าสวยที่สุด150,000ถึง200,000มีคนเช่า
10,000 ครับ ถ้าแชมป์เลยนะ
แชมป์เลยมีคนเช่าแต่ถ้าสวยแชมป์จริงพระมีน้ำทองจริงตามภาพนี้เลยนะคือว่านที่หลักแสนเลย ใช่ครับ
แล้วซื้อทุกองค์
ซื้อทุกองค์ผมซื้อมาตลอด
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณมาบอกงี้แล้วคุณซื้อองค์เดียวแล้วคุณเลิกซื้อโอ๊ยไม่เอาแล้วพี่ไม่มีนะซื้อไม่ยุบนะ
ไม่มีครับ ซื้อไม่ยุบที่ผ่านมานี่ผมเป็นอย่างนี้ครับผมพูดยังไงผมทำคำนั้น
นี่แหละครับนี่แหละครับสายตรงของจริงไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมประกาศมีมาเลยซื้อโอ้โหซื้อ3องค์5องค์เลิกแล้วไม่เอานะอันนี้ไม่ยุบ
ไม่มีครับไม่มี
ขอให้สวยแชมป์อย่างเดียวเราพร้อมจ่าย
ใช่ครับ
แล้วซื้อทุกสภาพด้วย
ซื้อทุกสภาพไม่เลือกหน้าครับใช่ครับ
ซื้อทุกสภาพด้วยไม่เลือกเลยแต่ในเรทราคาที่เราซื้อไหวนะครับอันนี้คือจอบ2แล้ว
ใช่